ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลอัปเดตอีกแล้วนะครับผมนะทางด้านของ Blox Fruits ของเรานะครับผมนะหลังจากที่ไม่ค่อยมีการอัปเดตข้อมูลเลยนะครับผมนะฮะแต่ล่าสุดนี้เมื่อ 15 ชั่วโมงที่แล้วมีการพูดถึงด้วยนะครับผมนะเกี่ยวกับเผ่าตื่นนะครับผมนะว่าจะมีคำใบ้อย่างงุ้นอย่างนี้นะครับผมนะโฆษณากันไปนะครับซึ่งพูดตรงๆก่อนเลยนะครับผมนะฮะการ spoil ในครั้งนี้นะครับผมหรือว่าคำใบ้ต่อไปนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเผ่าตื่น V4 โดยตรงเลยนะครับผมนะฮะแจ้งเตือนจากทางแอดมินเองเลยนะครับซึ่งข้อมูลนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะตอนนี้พี่มี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีดิสอยู่หรือว่าไม่มีดิสเข้าเนี่ยนะครับผมนะสามารถจอยตามกันมาได้เลยนะครับผมนะที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นี้เลยนะครับผมนะฮะสามารถกดจอยเข้ามาหาเพื่อนนะครับผมนะหรือว่าพูดคุยต่างๆก็ได้นะครับผมนะฮะพี่ on อยู่ในนั้นทุกวันอยู่แล้วด้วยนะครับผมนะบางวันอาจจะเจอพี่ก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับตัดภาพมานะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในหน้าทวิตของ IP d r a นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งก็โพสต์มาแล้วประมาณ 15 ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมนะครับโพสต์เกี่ยวกับเผ่า V4 ด้วยนะครับผมนะฮะพูดไปนะครับผมนะจะหาว่าคุยนะครับผมนะฮะคือขออนุญาตแปลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะหลังจากแปลมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคำใบ้เผ่า V4 เนี่ยนะครับผมนะกำลังจับมาในวิดีโอของ Gamer Robot ถัดไปนะครับผมนะก็แสดงว่าคลิปต่อไปนะครับผมนะของ Gamer Robot หรือว่าในช่องของ Gamer Robot เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ spoil หรือว่าคำใบ้นั่นเองนะครับผมนะฮะเขาบอกให้เราเนี่ยสมัครสมาชิกเพื่อรอติดตามแน่มีเรื่องของการแบบหารายได้ด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นกลยุทธ์กลางทางตลาดนะครับผมนะอะไรนี้คือแบบเราก็ไม่พูดถึงเขาแหละเราก็ไม่ว่าเขาหรอกนะครับผมนะใครอยากสมัครก็ไปสมัครซะนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่เองก็ไม่ต้องสมัครก็ดูได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่งต้องพูดก่อนนี้นะครับว่าคือมันก็เนิ่นนานแล้วถูกไหมฮะที่แบบว่าเขาแบบไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการคำใบ้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนู่นทำนี่เขาก็ไม่ได้สอนเลยในอัปเดตนี้นะครับผมถูกไหมฮะซึ่งหลังจากผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับผมนะเพิ่งจะมี spoil แรกนะครับผมเนี่ยเกี่ยวกับการทำเผ่าโอ้โหแม่เจ้า คืออยากจะบอกว่าคือเพิ่งทำเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะคือพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะคือทางเราเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำทางด้านของตัวเกมเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยังนะครับผมในเรื่องของตัวเผ่านะครับผมนะซึ่งวันดีคืนดีเขาก็อยากจะสอนเราทำซะงั้นนะครับผมนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะยัดข้อมูลมาแล้วก็อาจจะสอนเลยก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะหรืออาจจะมีมานานแล้วนะครับผมนะฮะแค่เพียงแค่แบบอาจจะรอเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ภาพกันดีกว่านะครับผมนะในเรื่องของรูปภาพเนี่ยคือมึงแบบโอ้โห
นับเป็นพิกเซลได้เลยนะครับผมนะฮะคือแบบขยายมาซะ นะครับผมนะน่าจะเป็นเรื่องของพระจันทร์หรือเปล่านะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านของหัว RIP Indra นะครับผมนะฮะหรือเปล่าอีกเหมือนกันก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะก็เป็นเพียงแค่ภาพเบอร์ภาพหนึ่งนะครับผมนะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับผมนะก็น่าจะเป็นคำใบ้น่าจะชัดเจนแหละนะครับผมนะถ้าใบ้จริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ใบ้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะทั้งหมด6เผ่าด้วยกันนะครับผมนะฮะแล้วก็นะครับผมนะยังไม่หมดนะครับผมนะมันยังมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับผมนะถูกส่งมาโดยคุณน้องอะไรเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับผมนะเอาตัดมาที่หน้า Discord ดีกว่านะครับผมนะฮะถูกส่งมาจากน้องอะไรสักอย่างนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะซึ่งวิดีโอตัวนี้ที่น้องเขาส่งมาให้นะครับผมนะพี่ยอมรับเลยว่าพี่ดูไปแล้วบ้างก็มีนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าประทับใจอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูด้วยกันนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเต็มจอหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหตาแดงก่ำเลยคุณผู้ชมฮะสีเหลืองทองอารามนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นเผ่าสกายเปียซะด้วยนะครับผมนะเผ่ามันอะไรที่มันอยู่บนฟ้านะครับผมนะก็โอ้โหโคตรเท่ฮะเชดแอดมินว่าเฮ้ยดูดิหุยโคตรเท่โอ้โหดูมอนดิยังสยบอ่ะคุณดูฮะ โอ้โหคิดดูแม่แห่โคตรเท่เดี๋ยวนะโอ้โหดูมอนยังสยบอ่ะโอ้โหก้มหัวให้ด้วย โคตรเท่นะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แนวนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมมาติดตามพี่ขอพี่ด้วยนะครับน้องๆ
So you're still thinking.